ชาวราศีพิจิกนะครับจะมีดาวพระอังคารนะครับอยู่ในราศีเมษเราจะเรียกภพอริ แล้วก็มีดาวพระพุธนะครับอยู่ในภพมรณะในราศีเมถุนแล้วก็จะมีดาวพระศุกร์นะครับอยู่ในภพวินาศในราศีตุลนะครับเอาละนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับนะ ชาวราศีพิจิกที่เกิดวันพุธไม่ควรจะใช้เลข3นะเพราะจะส่งผลให้ตัวของคุณเองเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อน นะครับแล้วเวลามีอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะตัดสินใจปัญหาต่างๆด้วยความมุทะลุดุดันแล้วใช้ความรุนแรงนะครับจะทำให้เราเองบางครั้งมันขาดเหตุผลนะเราจะออกเป็นแนวหัวร้อนนะออกแนวนักเลงนะครับอันนี้นะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะเพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวค่อนข้างที่จะ ก้าวร้าวนะครับพอเป็นกาลกินีเราด้วยและอยู่ในภพเรือนอริอย่างนี้ด้วยนะครับก็ไม่ส่งผลให้เราดีสักเท่าไหร่นะอันนี้เป็นจุดที่นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะเอาละต่อไปนะครับสำหรับชาวราศีพิจิก นะครับที่เกิดนะวันเสาร์ นะครับนะพยายามนะครับอย่าใช้พระพุธนะเพราะจะส่งผลให้คุณเสียเปรียบเกี่ยวเรื่องของเอกสารสัญญานะครับหรือคำพูดคำจานู่นนี่นั่นนะครับก็จะส่งผลไม่ค่อยให้คุณกับดวงชะตานะหรือคำพูดไม่มีน้ำหนักนะเพราะดาวพระพุธเองเป็นดาวสื่อสารพอตกมรณะก็ไม่มีน้ำหนักและยิ่งเป็นกาลกินีก็ยิ่งไม่มีน้ำหนักไปใหญ่เลยพูดไปใครเขาก็ไม่ฟังใครเขาก็ไม่เชื่ออะไรประมาณนี้นะและส่งผลให้เราเองเนี่ยเรื่องของเอกสารสัญญาเสียเปรียบเขาไปหมดเลยนะมีเกณฑ์ที่จะถูกคนเบียดเบียนในลักษณะต่างๆนะต้องระมัดระวังหรือบางคนเนี่ยไม่ค่อยอยากจะพูดเลยเพราะพูดไปก็ไม่มีใครฟังไม่พูดซะเลยนะคนก็เลยเข้าใจนึกว่าเราเป็นคนลึกลับนู่นนี่นั่นนะบางคนว่าเราเฮ้ย หยิ่งหรือเปล่าไม่พูดอะไรเลยอะไรประมาณนี้หารู้ไหมว่าเราพูดไปก็ไม่มีใครเชื่ออะไรประมาณนี้นะก็ต้องระมัดระวังนะครับนะต้องระมัดระวังแล้วที่สำคัญนะครับมักที่จะมีคนพูดให้เราเจ็บ ในใจทำให้เราเสียใจอ่ะพูดแล้วเกิดมรณะก็คือเราเสียใจหรือตัดขาดอะไรประมาณนี้นะความสัมพันธ์ก็เป็นจุดที่นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเอาละนะครับต่อไปนะครับชาวราศีพิจิกนะครับที่เกิดวันอาทิตย์ นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของลักซ้อนให้ระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองคนที่เข้ามาเนี่ยนะครับก็มักที่จะเข้ามาเอาเงินเอาทองเนาะไม่ได้หวังที่จะจริงจังกับเราอะไรสักเท่าไหร่นะครับเพราะจะส่งผลให้ความรักเสียในลักษณะต่างๆเนาะก็ต้องระมัดระวังนะเพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวสุนทรียภาพนะครับทำให้เราคิดนะย้อนหลังว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะเราก็ดีสารพัดทำไมเขาถึงหักหลังเราได้ทำไมเขาถึง ไม่เห็นคุณค่าอะไรกับเราเราก็คิดจินตนาการเกี่ยวเรื่องของความรักฟุ้งไปเลยนะอะไรประมาณนี้ก็ต้องระมัดระวังกัน นิดนึงนะเพราะดาวอยู่ในภพวินาศและเป็นกาลกินีอย่างนี้ด้วยเนี่ยไม่ค่อยจะส่งผลดีเท่าไหร่นะครับ